สวัสดียามแลงจ้า พี่น้องจ้าเย็นนี้ได้เมนู ปิ้งหมู แล้วก็ตำถั่ว นี่ ยายก็ตำบักพริกแล้วมาสิมาตำบักถั่ว มาปรุงกันเลยจ้า ใส่ผงนัว ใส่ปลาแดก แล้วก็มะนาว โอ้มะนาวบ่ค่อยมีน้ำปานใด แล้วก็พระเทศลงไป มะเขือเทศพี่น้อง แล้วก็มายั่วกันเลย ยั่วมือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่ง <laughs> ก็มาชิมกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า หน้าตาตำถั่ว อัน ยายบ่ได้เอาขากล่องมา ก็สิเป็นแนวนี้ล่ะ ละหกละเหินนิดนิดหน่อย นี่หน้าตาตำถั่ว ตาแซ่บบ่พี่น้องจ้า เดี๋ยวรอปิ้งหมูจ้า ปิ้งหมูเสร็จแล้วจ้า นี่พร้อมเสิร์ฟ มากินนำกันแล้วจ้า เสร็จแล้วตำถั่วปิ้งหมูหอมหอม